สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเส้นทางที่ไม่เคยหลับ เป็นเส้นทางที่ไปตามเส้นทางเขาเรียกว่าไปห้วยแคน สามารถไปภูเขาได้ ผ่านทุ่งนาหลายๆเจ้า ที่เรียกว่าเป็นหนทางที่ไม่เคยหลับ เพราะว่าเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นทางเศรษฐกิจของหมู่บ้านเส้นทางหนึ่ง หลายๆคนไปกรีดยาง หลายๆคนไปหาของป่า แล้วก็หลายๆคนเขาก็ไปหาอยู่หากิน ตามทุ่งไร่ทุ่งนา แต่หลายๆคนเขาก็มีที่พักที่นอนหรือมีบ้านหลังที่สองอยู่นา บางคนไม่ใช่หลังที่สองเลยนะครับ บ้านของเขาอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งก็มีหลายครอบครัวที่เป็นเช่นนี้ ที่ออกไปอยู่ตามท้องไร่ท้องนา ก็ดีนะครับ เป็นชีวิตที่อิสระ ไม่มีเสียงรบกวนจากเพื่อนบ้านหรือรถราอื่นๆ